สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ เราก็มาแวะกันที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุรินทร์นะ สุรินทร์กำลังจะเข้าศรีสะเกษนะครับ ก็มีท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาถามผ่าน ไลน์แอดของเยลโล่นะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ ขอสอบถามเรื่องบัญชีได้ไหมคะ เป็นเรื่องงานบัญชีนะครับ สอบถามค่ะว่าบุคคลธรรมดาจดแวตได้รับค่านายหน้าจำนวนตาม ห้าสิบทวิ สามแสนบาท หัก หมื่นเก้า ถ้าจะออกใบกำกับภาษีจะต้องออกก่อนแวตยอด สามแสน หรือถอดจาก สามแสน ออกมาคะ นี่คำถามเลยนะ
อือฮึ
แวตนะจะถอดจาก สามแสน ไหม
อืม
เออ โอเค แล้วผมก็ตอบเข้าไปนะครับว่าเป็นยอดก่อนแวตก็คือคำนวณจากยอด สามแสน บาท ไม่รู้ถูกป่ะนะ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อย เขาก็ตอบมาว่าแสดงว่าถ้าหักณที่จ่ายออกยอดไหนมา นั่นคือก่อนแวตแล้วต้องทำใบกำกับภาษีให้เขาใช่ไหมคะ แบบนี้ควรแจ้งเขาไหมว่าเราจดแวตแล้ว อืม มันยังไงเราต้องไปแจ้งอะไรเขาด้วยเหรอ
<chuckles>
เรื่องจดแวตไม่จดแวต
ค่ะก็คือกรณีนี้นะคะในส่วนอย่างแรกเลยเราเป็นบุคคลธรรมดาแล้วเราอ่ะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มคือเราจดแวตแล้วอ่ะนะคะทีนี้เวลาเราตกลงรับงานเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องแจ้งเขานะคะว่าเราคือบุคคลธรรมดาจดแวตนะ
ครับ
นะคะและราคาที่เราแจ้งไปเนี่ย
อืม
สามแสนบาทเป็นราคาที่ก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ เราต้องบอกเขา
บอกเขาค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดเราไม่บอกเขาอะนะคะ โดยทั่วๆไปเราก็จะเข้าใจกันในทางปฏิบัติ เข้าใจไปกันว่าเอ่อบุคคลธรรมดาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้จดแวต
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาคิดว่า สามแสนเนี่ยเป็นราคาที่ยังไม่รวมแวตแล้วก็ไม่มีแวตด้วยค่ะ แล้วจะไปคำนวณภาษีหักณที่จ่ายอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ โอเค ดังนั้นคำตอบก็คือว่า ควรจะต้องบอกลูกค้าเราว่าเราอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ถูกค่ะเพื่อที่ก่อนที่เขาจะหักภาษีในที่จ่ายเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าฐานไหนที่เขาจะเอาไปคำนวณภาษีหักณที่จ่ายค่ะ
อืมอืม
นะคะและทั้งนี้ก็ต้องชัดเจนก่อนนะคะว่าราคา สามแสน บาทของเรานั้นเป็นราคารวมแวตหรือไม่รวมแวตค่ะ
อืม ให้เขาทราบ
ใช่ค่ะ
โอเค อุ้ยอาจารย์เจี๊ยบนี่ ครั้งแรกเลยป่ะที่อาจารย์เจี๊ยบเข้าคาเฟ่แล้วซื้อน้ำเขากินเนี่ย
โอ้ยอาจารย์เรามีมารยาทเราซื้อตลอด
<laughs>